ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกว่าใครที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่อง Shang-Chi นะครับกรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ครับเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับหรือถ้าใครจะดูเนี่ยเพื่อเพิ่มความเข้าใจหลังจากที่ไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยก็ไม่ว่ากันครับสวัสดีชาว Akara Channel นะครับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง Easter Egg ครับแล้วก็ประเด็นที่สำคัญของหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings นะฮะเรียกได้ว่าหลังจากที่เราดูหนังจบแล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งของ Marvel ในปีนี้ครับสำหรับตัวละคร Shang-Chi เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใหม่แกะกล่องมากๆซึ่งถ้าใครเป็นสาย comic ก็จะทราบดีครับว่า Shang-Chi เนี่ยไม่ได้มีพลังพิเศษใดๆครับเขาเป็นเพียงแต่คนที่มีทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่เก่งกาจมากๆนะฮะสามารถต่อสู้กับเทพสามารถต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในโลกของ comic ได้อย่างแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยครับซึ่งใน MCU เนี่ยก็ได้มีการตีความของตัวละคร Shang-Chi ให้ดูแตกต่างไปจาก comic มากพอสมควรครับถ้าเรามองไปเนี่ย MCU เนี่ยมีแผนที่จะเอา Shang-Chi เนี่ยมาใส่ไว้ในจักรวาลของ MCU ตั้งแต่ช่วงแรกๆของเฟสที่หนึ่งแล้วครับสังเกตได้จากร่องรอยเรื่องราวของ Shang-Chi โดยเฉพาะองค์กร The Ten Ring เนี่ยที่แฝงไว้อยู่ในหนังเรื่อง Iron Man ตั้งแต่ปี สองพันแปด แต่เนื่องมาจากว่าทิศทางของจักรวาล MCU ณ ตอนนั้นเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปครับจนทำให้ Shang-Chi ต้องมาลงเอยที่ MCU เฟสสี่นั่นเองครับและแน่นอนนะครับเหมือนกับภาพยนตร์ทุกๆเรื่องครับก็แฝงไปด้วย Easter Egg ต่างๆมากมายซึ่งจะมี Easter Egg อะไรนั้นเนี่ยอัครจะมานำเสนอให้กับทุกท่านในคลิปนี้นะฮะติดตามครับมาที่ Easter Egg แรกนะฮะเป็นที่มาของ Ten Ring ครับซึ่งในบทพูดเปิดภาพยนตร์เนี่ยมีการบอกข่าวลือของ Ten Ring นะฮะซึ่งบางคนบอกว่าเวนส์วูเนี่ยพบมันในปล่องภูเขาไฟครับบางคนก็บอกว่าเขาเจอในหลุมฝังศพนะฮะโดยใน comic แล้วเนี่ย Ten Ring มาจากเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์หนึ่งซึ่งมีรูปร่างเหมือนมังกรครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่ามาร์คครูแอนนั่นเองครับโดยใน comic เนี่ยก็จะมีรูปร่างเป็นแหวนครับซึ่งแหวนแต่ละวงนั้นเนี่ยก็แฝงไปด้วยวิญญาณของนักรบที่ตายไปแล้วของเผ่าพันธุ์นี้นั่นเองครับต่อมานะครับจากฉากที่ดูเหมือนว่า the Mandarin เนี่ยได้ติดตามความเคลื่อนไหวขององค์กรของตนเองทั่วทุกมุมโลกนะครับซึ่งเราเนี่ยได้เห็นเขากำลังดูกล้องวงจรปิดครับโดยมีภาพวิดีโอที่บันทึกการจับกุมของโทนี่สตาร์คที่อัฟกานิสถานปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้ครับซึ่งก็เป็นฉากในหนังเรื่อง Iron Man ภาคแรกครับทำให้เป็นการเชื่อมโยงจักรวาลของ MCU ได้อีกทางหนึ่งจากฉากนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของท่าทางการต่อสู้ครับเราจะเห็นเวนส์วูแล้วก็แม่ของ Shang-Chi เนี่ยมีการต่อสู้กันครับในฉากที่เป็นสวนไผ่นะฮะ ที่เมือง Ta-Lo หรือ Ta-Lo เนี่ยนะครับซึ่งคนที่เป็น choreograph ที่คิดค้นท่าทางตรงนี้นะฮะก็คือแบรด อัลเลนครับเขาก็คือนักออกแบบท่าทางการต่อสู้ครับส่วนอีกคนนึงก็คือเผิงจางนะฮะไม่รู้อ่านถูกไหมต้องขออภัยด้วยครับเขาคือผู้ที่เคยทำงานร่วมกับแอนดี้ชางครับที่เป็นทีม stunt ของเฉินหลงหรือแจ็คกี้ชานนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะมีการนำเอาศิลปะการต่อสู้แบบฉบับของเฉินหลงเนี่ยผนวกรวมกันแล้วก็เอามาใช้ในหนังเรื่อง Shang-Chi นั่นเองครับต่อมานะครับก็จะเป็นฉากงานแต่งระหว่างเวนส์วูหรือพ่อของ Shang-Chi และก็แม่ของ Shang-Chi นะฮะหรือเจียงลี่นั่นเองครับเจียงลี่เนี่ยนะฮะก็กำลังสวมชุดกี่เพ้าครับในงานแต่งของเธอนะฮะซึ่งชุดกี่เพ้าเนี่ยนะครับก็มีต้นกำเนิดมาจากในสมัยราชวงศ์ชิงของจีนครับแล้วก็กลายเป็นเครื่องแต่งกายยอดนิยมในงานแต่งงานของหญิงสาวของจีนรวมถึงงานพิธีการต่างๆของจีนนะครับ ต่อมานะครับมีฉากหนึ่งครับที่เคที่และก็ Shang-Chi เนี่ยก็ได้มีการอ้างถึงเรื่องราวเล็กๆของซีรีส์ที่ซิมูหลิวเนี่ยได้เล่นครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เล่นเป็นคนเกาหลีครับชื่อว่าจุงครับโดยเคที่เนี่ยก็คิดว่า Shang-Chi เป็นคนเกาหลีนะครับซึ่งหลิวเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนที่เขาได้รับบทจากซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเป็นคนเกาหลีหมดเลยครับยกเว้นเขานะครับที่เป็นคนอเมริกันเชื้อสายจีนครับดังนั้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องปรับตัวอย่างมากในการที่จะร่วมงานกับคนเกาหลีนั่นเองนะครับ Easter egg ต่อมาครับเป็นการอ้างถึงการ blip ครับซึ่งแน่นอนนะครับการ blip เนี่ยเราเห็นมาแล้วชัดเจนในซีรีส์ WandaVision อี พี ที่สี่ครับที่ทุกคนเนี่ยได้กลับมาหลังจากการดีดนิ้วของฮักนั่นเองครับหลังจากเหตุการณ์ที่ธานอสเนี่ยได้ดีดนิ้วลบสิ่งมีชีวิตทั่วจักรวาลไปเมื่อห้าปีก่อนหน้านั้นนะฮะโดยในเรื่องเนี่ยเคที่ก็ได้พูดว่าเธอเนี่ยได้อยู่บนโลกที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีคนบนโลกหายตัวไปครับซึ่งนี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ธานอสมีการ snap ถูกไหมครับและในฉากที่ Shang-Chi เนี่ยไปรับเคที่ครับที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยเพื่อที่จะไปทำงานเราก็ได้เหลือบไปเห็นโปสเตอร์ที่ติดอยู่บนผนังนะครับที่เขียนว่า Post Blip Anxiety เนี่ยนะฮะแล้วก็มีประโยคว่า you are not alone โดยมีฮอตไลน์สายด่วนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ blip กลับมาด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้เราได้ทราบว่าคนในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ snap ของธานอสแล้วก็เหตุการณ์จากการ blip ของ The Hulk ด้วยนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการกล่าวถึงการที่สังคมเนี่ยเกิดความเครียดจากการ blip ครับที่เราเห็นในลักษณะนี้จากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier นะครับและถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นมีคำว่า Blip Sync ครับซึ่งผู้เขียนบทเองเนี่ยบอกว่า Blip Sync เนี่ยนะครับก็คือแอปหาคู่ครับสำหรับคนที่เคยถูก blip มาด้วยกันนั่นเองครับต่อมานะครับพูดถึงองค์กร The Ten Rings กันบ้างครับเป็นที่ทราบดีนะครับว่า The Ten Rings เนี่ยปรากฏอยู่ใน MCU ตั้งแต่ช่วงแรกของจักรวาลตั้งนานแล้วครับตั้งแต่หนังเรื่อง Iron Man ภาคแรกนะครับในเหตุการณ์ที่โทนี่สตาร์กเนี่ยถูกจับในอัฟกานิสถานครับนอกจากนี้เนี่ย Iron Man ภาคสามเนี่ยก็มีการปรากฏตัวของเทรเวอร์ฮะที่ปลอมตัวเป็นเวนส์วูหรือ the Mandarin นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีการอ้างถึงการปลอมตัวนี้ในหนังเรื่อง Shang-Chi โดยมีการพูดเรื่องราวนี้ให้กับ Shang-Chi เคที่และก็น้องสาวของ Shang-Chi Xialing นั่นเองครับรวมถึง ภาพยนตร์สั้น Marvel One Shot All Hail the King ครับที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของเทรเวอร์ที่ได้ออกมาจากคุกนะฮะแล้วก็ได้มาเจอกับคนของ The Mandarin ครับซึ่งคนของ The Mandarin เนี่ยก็มีรอยสักที่เป็นรูปสัญลักษณ์ขององค์กร The Ten Ring ปรากฏอยู่ที่แขนของเขาครับหรือแม้แต่ในหนังเรื่อง Ant-Man เองนะครับในวันที่ Darren Cross เนี่ยได้แสดงชุดสูท Yellow Jacket ครับก็มีคนของ The Ten Ring เนี่ยแฝงเข้ามาในงานนี้แล้วก็ได้เห็นสัญลักษณ์ของ The Ten Ring ปรากฏอยู่ที่บริเวณคอของเขานะครับซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยสัญลักษณ์ของ The Ten Ring ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยครับจากการที่มีภาษามองโกเลียนะครับก็ได้เปลี่ยนมาเป็นภาษาจีนโบราณนั่นเองครับต่อมานะครับพูดถึง ฉากคาราโอเกะกันบ้างครับเป็นฉากที่ Shang-Chi และก็เคที่เนี่ยได้ร้องเพลงคาราโอเกะถูกไหมครับซึ่งเราก็ได้เห็นในตัวอย่างมาแล้วครับว่าเขาเนี่ยได้ร้องเพลง A Whole New World จากอาลาดินนะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเพลงอื่นอีกครับที่เขาได้ร้องกันนะครับอย่างเช่นเพลง Old Town Road ครับของศิลปินที่ชื่อว่า Lil Nas X นั่นเองนะฮะต่อมาครับพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Razor Frist กันบ้างครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครใน comic ที่เคยปะทะกับ Deadpool Wolverine รวมถึง Shang-Chi มาแล้วครับซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีมิติของตัวละครที่น่าสนใจครับซึ่งจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยเราก็ได้เห็นเขาปะทะกับ Shang-Chi บนฉากบนรถบัสถูกไหมครับซึ่งในเรื่องเนี่ยนะครับก็ยังได้เผยให้เราได้รู้ว่าเขาเนี่ยเคยถูกคุมขังอยู่ที่คุก The Raft ครับซึ่งเป็นที่ที่วันด้าแซมคลินและก็สกอตนะฮะเคยถูกขังอยู่ในคุกแห่งนี้ครับหลังจากเหตุการณ์ในเรื่องราวของกัปตันอเมริกา Civil War ครับรวมถึงบารอนซีโมนะครับก็ถูกนำตัวมาขังไว้ที่คุกแห่งนี้ในตอนจบของซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier นั่นเองครับต่อมานะครับมีตัวละครตัวหนึ่งที่ปรากฏให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับชื่อว่าเครฟครับเขาคือบล็อกเกอร์หรือ live streamer นะครับที่เคยปรากฏให้เราได้เห็นมาแล้วในหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home ครับซึ่งเครฟเนี่ยนะฮะรับบทโดยนักแสดงที่ชื่อว่าแซ็คเชอรี่นั่นเองนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นเขาอีกครั้งหนึ่งครับในหนังเรื่อง Shang-Chi ในฉากบนรถบัสนะฮะซึ่งเขากำลังได้ live stream การต่อสู้ของ Shang-Chi บนรถบัสให้กับคนบนโลกออนไลน์ได้เห็นอยู่นั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นฉากบนรถบัสอีกเช่นเดิมครับเราได้เห็น Shang-Chi เนี่ยใส่เสื้อแจ็คเก็ตถูกไหมครับและเขาเนี่ยก็ได้ใช้เสื้อแจ็คเก็ตนี้ครับเป็นอาวุธในการต่อสู้ด้วยครับซึ่งลักษณะการต่อสู้แบบนี้นะครับแจ็คกี้ชาหรือเฉินหลงเนี่ยเคยใช้เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยเป็นอาวุธมาแล้วในหนังเรื่อง Rumble in the Box นะฮะซึ่งฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับถือว่าเราได้เห็นทักษะการต่อสู้ของ Shang-Chi เนี่ยมากขึ้นนะฮะสมกับใน comic ครับที่เขาได้รับฉายาว่า Master of Kung Fu หรือปรมาจารย์กังฟูนั่นเองครับต่อมานะครับพูดถึงเรื่องราวของ Shang-Chi ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจาก comic ครับแต่โครงหลักๆของเรื่องราวของ Shang-Chi เนี่ยยังมีความคล้ายอยู่นะครับเช่นการที่เขาเนี่ยถูกเลี้ยงมาโดยหัวหน้าอาชญากรครับแต่ใน comic เนี่ยไม่ใช่ the Mandarin ครับแต่เขาก็คือหัวหน้าอาชญากรเหมือนกันนะครับแต่เขาชื่อว่าฟูแมนจูต่อมานะครับเป็นคลับต่อสู้ที่ชื่อว่า The Golden Daggers นะครับซึ่งเมื่อ Shang-Chi เนี่ยได้ออกตามหา Xialing ครับน้องสาวของเขานะครับที่คลับแห่งหนึ่งในหมาเก๊า โดยก็ได้ไปเจอเธอที่ The Golden Dagger ครับ ซึ่งเป็น Fight Club หรือคลับการต่อสู้นะครับ ที่เป็นที่รวมนักต่อสู้เหนือมนุษย์มากมายครับ ซึ่งใน comic เนี่ย Fight Club The Golden Dagger เนี่ยนะครับ เป็นของน้องสาวของ Shang-Chi ครับ ซึ่งใน comic เนี่ยน้องสาวของ Shang-Chi ก็ชื่อว่าไลโกะครับ โดยไลโกะเนี่ยตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นคู่แข่งของฟูแมนจูนะครับ ซึ่งใน comic เนี่ยตัวละครที่ชื่อว่า the Mandarin เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรของไลโกะด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับในคลับการต่อสู้ The Golden Dagger เหมือนเดิมนะครับ เราก็ได้เห็นตัวละครสมทบที่มาจากหนังเรื่อง Iron Man ภาค สาม นั่นก็คือพวก Extremis นะฮะ ซึ่งก็เป็นบุคคลที่ได้รับการทดลองสูตร Super Soldier อีกแบบหนึ่งครับ และก็ยังได้เห็น Black Widow คนหนึ่งที่ชื่อว่าเฮเลนนะฮะ ที่เคยปรากฏตัวมาแล้วในหนังเรื่อง Black Widow ที่เธอนั้นเนี่ยได้รับการปลดปล่อยจากนาตาชาโรมานอฟครับ ในตอนที่ Red Room นั้นล่มสลายนั่นเองนะฮะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มาอยู่ที่ The Golden Dagger Club ร่วมกันนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของ Abomination ในหนังเรื่องนี้กันบ้างครับ ซึ่ง Abomination เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Incredible Hulk นะครับ แล้วก็เราได้เห็นเขาเนี่ยปรากฏอยู่บนสังเวียนการประลองของ Fight Club แห่งนี้ครับ โดยเขาเนี่ยมีรูปร่างที่มีความคล้ายคลึงกับแบบฉบับของ comic มากขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้าใครได้เคยดู Marvel One Shot of the Consultant เนี่ยนะฮะ Abomination เนี่ยเคยเกือบได้เป็นส่วนหนึ่งของ Avengers มาแล้วครับ
Blonsky on the team.
The Abomination.
They really don't like when you call him that.
What about the Harlem incident?
They're pinning that on Banner.
On Banner.
และก็ยังได้เคยกล่าวถึงมาแล้วในซีรีส์ Agent of ส หิลด์ นะครับ ซึ่งเราจะได้เห็น Abomination อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในซีรีส์ She-Hulk ที่กำลังจะฉายในช่อง Disney Plus เร็วๆนี้แน่นอนครับ ต่อมานะครับพูดถึง Wong กันมั่งครับแน่นอนนะครับเราก็ได้เห็น Wong ปะทะกับ Abomination ซึ่งในตัวอย่างเราก็ได้เห็นมาแล้วด้วยครับ ผมรู้สึกว่า Wong เนี่ยมีความสำคัญมากใน MCU Phase สี่ นะครับ แล้วก็ยังเหมือนกับเขาเนี่ยมีภารกิจอะไรบางอย่างที่สำคัญที่คามาทาชด้วยครับ แน่นอนนะครับเขามีหน้าที่ดูแลสิ่งลึกลับทั่วโลกที่ปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้ครับ ซึ่ง Wong เนี่ยก็ได้มีการปรากฏตัวให้เราได้เห็นในฉากเครดิตของหนังเรื่องนี้ด้วยครับ ซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นเขาในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home อย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงหนังที่ตั้งตารอมานานครับกับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ Easter Egg ต่อมานะครับ เป็นสัญลักษณ์ธงของเมืองแมดดิพัวครับ ปรากฏอยู่ที่ผนังของ Fight Club The Golden Daggers นะฮะ ซึ่งเมืองแมดดิพัวเนี่ยนะครับเคยปรากฏครั้งแรกในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่รวบรวมบุคคลและก็องค์กรต่างๆ ที่อยู่นอกกฎหมายนะฮะ เต็มไปด้วยการก่ออาชญากรรม เป็นไปด้วยความทุจริตต่างๆ มารวมอยู่ที่นี่ครับ ยังไงเนี่ยก็สามารถตามไปดูซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับพูดถึงวายร้ายอีกคนหนึ่งซึ่งมาจาก comic ที่ชื่อว่า Death Dealer ฮะ ซึ่งใน comic แล้วเนี่ย Death Dealer ชื่อว่าลีชิงหลินครับ เป็นสายลับของ เอ็ม ไอ ซิก นะฮะที่แอบทำงานให้กับฟูแมนจูครับถือได้ว่าเขาเป็นมือขวาสุดโหดเหี้ยมของฟูแมนจูเลยครับทำให้เขาได้รับฉายาว่า Death Dealer นั่นเองนะฮะเพราะเขาโหดเหี้ยมมากๆครับแล้วก็ยังมีการปะทะกับ Shang-Chi ในโลกของ comic มากมายนับไม่ถ้วนเลยครับแต่ใน MCU นะครับมีการตีความ Death Dealer ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นสมาชิกคนสำคัญขององค์กร The Ten Rings นะฮะแล้วก็ได้ทำงานให้กับ The Mandarin ด้วยครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีหน้าที่ในการฝึกฝนการต่อสู้ให้กับ Shang-Chi ในวัยเด็กครับแต่เขาก็ไม่ได้ฝึกอะไรให้กับ Xialing นะฮะเนื่องจากว่าวัฒนธรรมจีนนะฮะเด็กผู้หญิงและก็ผู้หญิงเนี่ยนะครับจะไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นสมาชิกขององค์กร The Ten Rings หรือฝึกอะไรแบบนี้ในสมัยนั้นนั่นเองครับต่อมานะครับพูดถึงป้อมปราการของเวนส์บูในหูหนานกันบ้างครับซึ่งหลังจากที่ Shang-Chi นะฮะแล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ยถูกจับตัวไปครับ The Ten Ring ก็ได้นำตัวเขาเนี่ยมาที่ป้อมปราการของเวนวูที่อยู่ในมณฑลหูหนานนั่นเองนะฮะซึ่งก็มีบรรยากาศเป็นภูเขาสูงชันของประเทศจีนนะฮะซึ่งก็เป็นการอ้างอิงจาก comic ครับเพราะว่าเมืองหูหนานเนี่ยเป็นเมืองบ้านเกิดของฟูแมนจูนั่นเองครับมาครับพูดถึง The Mandarin ครับในฐานะที่เขาเป็นผู้นำอย่างแท้จริงขององค์กร The Ten Ring นั่นเองนะครับเขาก็เป็นบุคคลหนึ่งครับที่มีความซับซ้อนและก็มีความเศร้าในจิตใจนะฮะเพราะว่าเขาได้สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักของเขาไปก็คือแม่ของ Shang-Chi นั่นเองนะครับรวมถึงเนี่ยเขามีอายุเป็นพันๆปีมาแล้วด้วยครับซึ่งหนังเนี่ยก็ได้ใช้เวลามากเลยนะครับในการที่จะอธิบายตัวละครตัวนี้ครับเขาดูเหมือนจะเป็นบุคคลที่ประชาชนอเมริกันเนี่ยต่างเกรงกลัวถึงอำนาจของเขาครับนอกจากนี้นะครับชื่อของ The Mandarin เต็มๆก็คือซูเวนวูครับเขาก็ได้มีฉายาหลายฉายามากๆครับไม่ว่าจะเป็นราชานักรบมาสเตอร์คานแล้วก็ฉายาสุดท้ายครับคือฉายาที่เรียกว่าบุรุษที่อันตรายที่สุดในโลกด้วยครับซึ่งใน comic เนี่ยเรื่องราวของมาสเตอร์คานเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงบุคคลที่ชื่อว่า The Mandarin อย่างแท้จริงนะฮะโดยใน MCU เนี่ยมีการบอกเป็นนัยว่าชื่อมาสเตอร์คานก็คือตัวเวนส์บูหรือ The Mandarin ใน comic นั่นเองครับต่อมานะครับพูดถึงตัวละครที่ชื่อว่า Trevor Slattery กันบ้างครับซึ่งเขามีอาชีพเป็นนักแสดงใน MCU นะครับเราเห็นเขาครั้งแรกใน Iron Man ภาค สาม กับการที่เขาเป็น The Mandarin ปลอมถูกไหมครับและเขาก็สามารถแหกคุกออกมาจากสมาชิกของ The Ten Rings เนี่ยนำเขาออกมาจากคุกครับโดยเวนส์บูเนี่ยตั้งใจจะฆ่าเขานะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้แอบอ้างเป็น The Mandarin ใน Iron Man ภาค สาม นั่นเองนะฮะซึ่งการกลับมาของเขาใน Shang-Chi เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆครับซึ่งเขาเนี่ยคือคนที่ช่วยให้ Shang-Chi เนี่ยได้ยังไปดินแดนลึกลับที่เรียกว่า Ta-Lo หรือ Ta-Lo นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับเราก็มาพูดถึงเรื่องราวของดินแดน Ta-Lo หรือ Ta-Lo กันบ้างครับดินแดนนี้นะครับเป็นบ้านของแม่ Shang-Chi และก็เจียงหนานนะฮะ Ta-Lo เนี่ยเคยปรากฏใน comic มาด้วยครับ ซึ่งก็เป็น Pocket Dimension ที่เรียกว่าอาณาจักรพระเจ้าหรือ God Realm นะฮะ Ta-Lo เนี่ยนะครับเคยปรากฏใน comic แค่เรื่องเดียวครับ ก็คือ comic เรื่องตอตอนที่ สามร้อยหนึ่ง ครับ โดยใน comic เนี่ยก็ได้บอกถึงการเชื่อมต่อ หรือการเดินทางไปยังดินแดนแห่งนี้นะครับได้ ห้า ช่องทางด้วยกันครับ ซึ่งก็จะเดินทางไปตามภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์เทพของแอสการ์ดด้วยเช่นกันครับ และก็ยังเป็นบ้านของเทพเจ้าจีนที่เราเรียกว่าเซียนต้นกำเนิดของลัทธิเต่านั่นเองครับ โดยทางผู้กำกับเนี่ยก็ได้บอกว่าเมืองนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับวากันดาครับ เป็นดินแดนที่เป็นอารยธรรมจีนที่ไม่เคยถูกแตะต้องโดยลัทธิอาณานิคมจากฝั่งตะวันตกเลยนั่นเองครับ การที่เราจะเข้าสู่เมือง Ta-Lo ได้เนี่ยต้องมีวันสำคัญวันหนึ่งที่เรียกว่าวันเชงเม้งครับ โดยเวนส์บูเนี่ยอ้างว่าประตูสู่เมือง Ta-Lo นั้นเนี่ยจะเปิดเฉพาะในวันเชงเม้งนะฮะหรือเทศกาลไหว้บรรพบุรุษครับ โดยทำให้เราเนี่ยได้รู้ถึงไทม์ไลน์ของ Shang-Chi นะฮะว่าใน MCU เนี่ยหลังจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame เนี่ยเรื่องราวของ Shang-Chi จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เนื่องจากว่าวันเชงเม้งของปีนั้นก็คือวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะฮะ และเหตุการณ์ของเรื่องนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาจนถึงวันที่ ห้า เมษายนครับ ต่อมานะครับในเมือง Ta-Lo หรือ Ta-Lo เนี่ยนะครับมีสัตว์ในตำนานของจีนอะไรบ้างครับ ซึ่งก็จะเป็นฉากที่ Shang-Chi Xialing เคที่ เทรเวอร์ และก็มอริสเนี่ยได้เข้าไปสู่โลกของเมือง Ta-Lo เป็นครั้งแรกนะฮะ เราก็ได้เห็นสัตว์ในตำนานของจีนมากมายครับ ตัวแรกก็คือตัวกิเลนนะฮะ โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นม้ากิเลนตัวนี้นะฮะเป็นครั้งแรกในระหว่างที่พวกเขาขับรถไปนั่นเองนะครับ โดยเทรเวอร์อธิบายว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยคือม้าประหลาดครับ ดูแล้วเหมือนม้านิลมังกรบ้านเราเลยเนาะ มีร่างกายเหมือนกวาง มีหางเหมือนวัวนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกมันจะอยู่ในสถานที่ที่เป็นสถานที่สงบสงบครับ ต่อมาครับเราก็ได้เห็นจิ้งจอกเก้าหางครับ ซึ่งจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยก็เป็นสัตว์ในตำนานจีนเช่นเดียวกันครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของลางดีลางร้ายนะฮะ แล้วก็ยังสามารถปลอมตัวได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้เห็นนกฟีนิกซ์จีนครับ ที่ชื่อว่าเฟิงหวง ก็ได้บินผ่านไปฉากหนึ่งในเมือง Ta-Lo นี้นั่นเองนะครับ นกฟีนิกซ์เนี่ยก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ความโชคดี แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับ เช่น การเริ่มต้นปีใหม่หรือการครองราชย์ใหม่ของกษัตริย์นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับก็คือเป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่ร่วมรบในเมือง Ta-Lo ก็คือ Foo Dog นั่นเองครับ ตามตำนานจีนแล้วเนี่ย Foo Dog ก็เป็นสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์ผู้ปกปักรักษานะฮะ มักถูกสร้างเป็นรูปปั้นตั้งไว้อยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้านั่นเองครับ สุดท้ายครับก็คือหุ่นตุ้นหรือตี้เจียงที่มีชื่อว่ามอริสในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้กับเราได้อย่างดีเลยนะครับ ดูน่ารักมากๆครับ ซึ่งมอริสเนี่ยก็จะมีรูปร่างไม่มีหน้านะฮะ ไม่มีหูไม่มีตาไม่มีจมูกเลยครับ มีแต่ขนเต็มตัวเลยนะฮะ แล้วก็มีขาหกขารวมถึงมีปีกสี่อันอยู่บริเวณด้านหลังของเขาด้วยครับ นี่ก็คือทั้งหมดของสัตว์ในตำนานของจีนที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Shang-Chi นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสัตว์ในตำนานของจีนตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ นั่นก็คือ มังกรที่ชื่อว่า The Great Protector นั่นเองครับ ซึ่งมังกรตัวนี้นะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าเป็น Fin Fang Foom ที่เป็นต้นกำเนิดของ The Ten Rings นะฮะซึ่งก็ไม่ใช่ครับ ในหนังเนี่ยได้มีการเผยว่ามังกรตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์มากกว่าผู้ทำลายครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความสามัคคี และก็ความเจริญรุ่งเรืองนะฮะ ซึ่งบังเอิญมากๆครับว่าเหตุการณ์ในเรื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ เป็นปีของนักษัตรที่เรียกว่ามังกรนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าใครได้ดูในโรงเนี่ยนะครับ ฉากนี้เนี่ยอลังการมากๆจริงๆครับ ต่อมาครับ มาถึงตัวร้ายอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเรียกว่าเป็นผู้เสพวิญญาณหรือ The Dweller-In-Darkness ครับ ผู้เสพวิญญาณตัวนี้คือตัวร้ายในเรื่องนะฮะที่เขาหลอกใช้พ่อของ Shang-Chi หรือเวนส์วูเนี่ยให้ไปเปิด Dark Gate หรือประตูมืดออกมาครับ เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยได้ออกมาสู่โลกภายนอกหรือได้ออกมาในอาณาจักร Ta-Lo นั่นเองนะครับ ซึ่งใน comic เนี่ย The Dweller-In-Darkness เนี่ยคือหนึ่งในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่เรียกว่า Fear Lords ครับ แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Nightmare ด้วยนะฮะ ซึ่งก็มีความสามารถในการสร้างความกลัวให้กับสิ่งมีชีวิตครับ ซึ่งหน้าที่ของมันคือถ้ามันทำให้เรากลัวเนี่ย มันจะได้รับพลังจากตัวเรานั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับอสูรตัวนี้เนี่ยก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในเรื่องราวของ Eternal แล้วก็ Deviant ใน comic ด้วยนะครับ รวมถึงการที่อาณาจักรแอตแลนติสล่มสลายเนี่ยผู้เสพวิญญาณตัวนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากใน comic ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งใน MCU เองเนี่ยก็ได้ตีความเรื่องราวของผู้เสพวิญญาณที่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยครับ โดยมีการผสมผสานกับตำนานพื้นบ้านของจีนนะฮะ ซึ่งก็เป็นวิญญาณอันชั่วร้ายที่ปรากฏอยู่ในเรื่องราวของ Shang-Chi ที่เราได้เห็นในหนังนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับผู้เสพวิญญาณหรือ The Dweller in the Darkness เนี่ยก็ยังมีสัตว์รับใช้ที่เรียกว่า Soul Eater ครับ ซึ่งใน comic เนี่ย Soul Eater คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมิติที่ หก นะฮะ และมันเนี่ยก็ได้เคยปะทะกับ Doctor Strange อีกด้วยครับ Easter Egg ต่อมานะครับ เป็นเรื่องราวของชุดของ Shang-Chi กันบ้างครับ ซึ่งชุดของ Shang-Chi ที่ใส่เนี่ยเรียกว่าชุดเกราะ Dragon Scale นะฮะ เป็นชุดที่แม่ของ Shang-Chi หรือเจียงลี่เนี่ยนะครับทิ้งเอาไว้ครับ ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับชุดของ Shang-Chi ใน comic มากๆนะฮะ เพราะว่าเป็นสีแดงเหมือนกัน แล้วก็มีรูปทรงที่คล้ายๆกันด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับพูดถึงฉากเครดิตกันบ้างครับ โดยฉากเครดิตในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เผยให้เราได้เห็นถึงเทคโนโลยีการสื่อสารในรูปแบบเดียวกันกับ Avengers Endgame ซึ่งก็ได้มีการเผยถึงการจัดระเบียบของโลกหลังจากเหตุการณ์ Avengers Endgame ครับ โดย Wong เนี่ยนะครับก็ได้ติดต่อกับ Captain Marvel แล้วก็ Bruce Banner ให้มาพูดคุยกันในเรื่องราวของ The Ten Ring ครับ ซึ่ง Wong ก็ได้สันนิษฐานว่า Ten Ring เนี่ยเป็นสิ่งของที่มาจากต่างดาวครับ โดยเขาเนี่ยได้สอบถาม Captain Marvel ว่าของพวกนี้เคยมีในอารยธรรมของต่างดาวบ้างหรือไม่ หรือมีความเชื่อมโยงอะไรกับอารยธรรมจากต่างดาวหรือไม่นั่นเองนะครับ รวมถึงเรื่องราวขององค์ประกอบที่เป็นธาตุในตัว Ten Ring เนี่ยเขาก็เลยไปถาม Bruce Banner ครับว่าได้ทำมาจากไวเบรเนียมหรือไม่ ซึ่ง Bruce Banner ก็ได้ยืนยันเลยนะครับว่า Ten Ring ทั้ง สิบ วงเนี่ยไม่ได้ทำมาจากไวเบรเนียมอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่มาที่ไปของ The Ten Ring เนี่ยยังคงเป็นอะไรที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปในจักรวาลของ MCU นั่นเองนะฮะ ซึ่งในระหว่างที่มีการประชุมกันนี้นะครับ Wong เนี่ยก็ได้มีการตรวจจับสัญญาณของ The Ten Ring ครับกับเป็นการพิสูจน์ว่ามันเป็นสิ่งของที่มีความเก่าแก่มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่ง Wong ก็ได้บอกว่า Ten Ring เนี่ยมีอายุเก่าแก่มากๆบนโลกใบนี้ครับ รวมถึงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใน The Ten Ring เนี่ยนะฮะอาจจะมีความเชื่อมโยงกับ Eternal ก็เป็นได้ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมือง Ta-Lo ครับ เรียกได้ว่าอาจจะอยู่อีกจักรวาลหนึ่งของ MCU ที่คนทั่วไปไม่สามารถรับรู้ได้ครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Multiverse ก็เป็นได้นะฮะ อันนี้สามารถตีความไปได้หมดครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ Bruce Banner กันบ้างครับ ที่เราเห็นเขาปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ย Bruce Banner ดันไม่ใช่ Professor Hulk นั่นเองครับ ประเด็นที่สงสัยก็คือทำไมเขาอยู่ในร่าง Bruce Banner ไม่ได้กลับไปอยู่ในร่าง Professor Hulk เพราะว่าใน Endgame เนี่ย Professor Hulk บอกเองนะฮะว่าเขาจะไม่กลับไปในร่างไหนอีกแล้วครับ เขาจะอยู่ในร่างนี้ถาวร ซึ่งก็อาจจะมีคำอธิบายในเรื่องของการแปลงร่างกลับมาเป็น Bruce Banner เนี่ยในซีรีส์ She-Hulk กำลังจะฉายในช่อง Disney Plus ก็เป็นได้ครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของ Xialing ครับ ที่เธอเนี่ยได้กลายไปเป็นผู้นำคนใหม่ของ The Ten Ring ครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ทราบดีนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ารับการฝึกฝนเหมือนอย่างผู้ชาย ในสมัยตอนที่ the Mandarin เนี่ยเป็นหัวหน้าขององค์กร The Ten Ring ครับ แต่หลังจากที่ the Mandarin ตายไปแล้วในหนังเรื่องนี้นะครับ Xialing เนี่ยก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้ปกครององค์กรนี้แทนพ่อของเธอครับ แน่นอนครับทำให้รูปแบบขององค์กรนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปครับ เธอนำผู้หญิงเข้ามาฝึกมากขึ้นนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นยุคใหม่ขององค์กร The Ten Ring ก็ว่าได้ครับ ที่ผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยมีความเท่าเทียมกัน แต่สิ่งที่เราสงสัยก็คือองค์กรนี้เนี่ยยังคงเป็นองค์กรอาชญากรรมอยู่หรือไม่ หรือเป็นกองกำลังเพื่อทำความดีหลังจากนี้ ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าทิศทางขององค์กร The Ten Ring จะเป็นในรูปแบบเดิมหรือไม่นะครับ ก็ต้องมาตีความกันต่อไป แล้วก็ต้องติดตาม MCU กันต่อไปอีกเช่นเดิมครับ สุดท้ายฮะเป็นฉากฮาฉากหนึ่งก็คือ เราจะได้เห็น สาม คนครับ ไม่ว่าจะเป็นเคที่ Shang-Chi และก็ Wong เนี่ยไปร้องคาราโอเกะที่เดิมนะฮะ แต่เขาร้องเพลง Hotel California ครับ ซึ่งก็เป็นเพลงของวง The Eagle นะฮะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่เข้ากับธีมของหนังเรื่อง Shang-Chi เป็นอย่างมากนะครับ และสุดท้ายเองเนี่ย Shang-Chi เนี่ยก็ได้เข้าสู่โลกของฮีโร่อย่างสมบูรณ์แบบครับ และชีวิตของเขาหลังจากนี้เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นเขาปรากฏอยู่ในโลกของ MCU หลังจากนี้ต่อไปอีกหลาย ๆ เรื่องเลยก็ว่าได้ครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ พูดมาซะยาวเลยครับสำหรับใครที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ครับที่ อยู่ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนะครับ ยังไงเนี่ยใครที่มี Easter egg อื่นๆที่น่าสนใจที่แฝงอยู่ในหนังเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ